สอนให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับทีนี้เรามาพูดถึงในวิชาดวงจีนกันวิชาดวงจีนเนี่ยเป็นวิชาที่นะครับจะต้องมีในเรื่องของชะตาฟ้าและชะตาดิน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่ผมบอกว่า1ผูกดวงได้รวดเร็วกว่าศาสตร์อื่นนะถ้าเรามาพูดถึงดวงไทยเนี่ยถ้าเราพูดถึงแล้วเราไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะครับขึ้นยากนะครับขึ้นยากอย่านึกว่าขึ้นง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีลายมือโอเคลายมือแต่ตามหลักแล้วเนี่ยลายมือเนี่ยมันต้องกลิ้ง
ค่ะ
ก่อนต้องกลิ้งหมึกถึงจะเห็นลายเส้นออกมาชัดนะถ้าเราดูด้วยตาเปล่าๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเส้นบางเส้นมันไม่ออก
ค่ะ อืม แล้วใช้แว่นขยายหรือแว่น
ยังไม่พอครับนะดีที่สุดคือต้องลงหมึกกลิ้งแล้วก็แปะฝ่ามือ
ไม่ได้เหมือนกัน อ๋อนี่คือจะเห็นชัดกว่า
อันนั้นจะเห็นชัดเห็นออกมาเป็นเส้นเส้นเล็กๆน้อยๆที่เรามองไม่เห็น
อืมค่ะ
นะส่วนใหญ่คนดูหมอเนี่ยนะครับเขาจะพลาดกันตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
นะถ้าใช้แว่นขยายจะมองไม่เห็นแต่พอกลิ้งหมึกเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วแปะบนฝ่ามือเนี่ยแปะกระดาษเลย
นั่นคือจะเห็นลายเห็นลายของนิ้วมือเลยใช่ไหมคะ
เห็นลายไอ้ที่ไม่เคยเห็นในชีวิตมาก่อนเจอครับเจอ
ค่ะ อ๋อ
นะครับดังนั้นฉะนั้นถามว่าเสียเวลาก็เสียเวลาในการพิมพ์มืออีก
ค่ะ
นะและทีนี้ดวงจีนเนี่ยมีข้อดีอีกข้อหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
นะข้อดีของดวงจีนคือดวงจีนมีชะตาดิน
ชะตาดินเป็นยังไงคะชะตาดิน
คำว่าชะตาดิน ฟังแล้วจะงงใช่ไหมว่าชะตาดินคืออะไร
ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับเนื่องจากว่านะครับการทำนายต่างๆเนี่ยนะครับเราทำนายเขาเรียกว่าทำนายชะตาฟ้าชะตาฟ้าก็คือดวงเรานี่เอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะพอทำนายเสร็จรู้ว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ แต่เนื่องจากศาสตร์อื่นๆไม่มีชะตาดิน
อืม
คำว่าชะตาดินจริงๆแล้วก็คือฮวงจุ้ย
ค่ะ
ฮวงจุ้ยนั่นเอง
ค่ะ
ฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นตัวที่จะมายันดวงของเรา
ค่ะ
นะมันเลยเป็นดวงจีนเลยเป็นศาสตร์เดียวที่จะมายันดวงของเราได้
อืม
ยันดวงของเราให้ได้มีเป็นศาสตร์เดียวจริงๆนะครับถ้าเป็นศาสตร์ดวงดาวอย่างอื่นเนี่ยอย่างมากเขาก็จะใช้วิธีการแก้กรรม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหรือไปสะเดาะเคราะห์นะไหว้พระ
อืม
หรือตักบาตรปล่อยนกปล่อยปลาจะเป็นแนวนั้นไปแต่วิชาดวงจีนไม่ได้ใช้วิธีนั้นเลย
ค่ะก็คือใช้เป็นอีกวิธีหนึ่งไปเลย
นะ ใช้วิธีก็คือใช้ชะตาดินก็คือใช้เนี่ย บ้านที่เราอยู่บ้านที่เราอาศัยออฟฟิศที่เราอยู่ออฟฟิศที่เราอาศัยเนี่ย
อืม ค่ะ
นะเหนี่ยวนำพลังที่ดีมาเสริมตัวคน
ค่ะ
นะนี่คือหลักการของดวงจีนครับนี่คือสิ่งที่ต่างจากวิชาอื่น
ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าเกิดบางคนที่แบบว่าใช้โปรแกรมอย่างเงี้ยค่ะมันคำนวณยากไหมคะหรือว่าถ้าเกิดคำนวณมือจะง่ายกว่า
การคำนวณดวงจีนเนี่ยไม่ว่าจะขึ้นมือหรือขึ้นโปรแกรมความเร็วค่อนข้างจะใกล้เคียงกันแต่เพียงแต่ว่าสำหรับคนที่ศึกษาใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องใช้โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าเวลาเพราะว่ายังเขียนภาษาจีนไม่ค่อยเก่งถูกไหมครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเราจะต้องเริ่มจาก การ <laughs> ขึ้นซอฟต์แวร์ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยที่ท่านผู้ชมนะครับได้SMS
ค่ะ
เข้ามาหรือโทรเข้ามานะครับนะผมจะขึ้นดวงเนี่ยจากคอมพิวเตอร์เลยแล้วก็โชว์ทันที
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วผมสามารถอ่านดวงได้เดี๋ยวนั้นทันทีนะครับฉะนั้นนะครับผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าใครสนใจก็
ค่ะ
SMS เข้ามาวันเดือนปีและเวลาเกิด
ใช่ แล้วก็เวลา ค่ะ
นะครับเพราะในวิชาดวงจีนนะครับ1แถวแรกแถวที่1นะครับขอกลับไปที่ภาพอีกทีนะครับแถวแรกแถวที่1นะครับแถวที่1ก็คือแถวด้านนี้นะครับแถวที่1นี่คือหลักปี มันก็มีราศีบนราศีล่าง
ใช่แล้ว
นะอันที่แถวที่สองนี่เราเรียกว่าชะตาแถวเดือนก็คือเดือนเกิด
ค่ะ
แถวที่สามนี่เราเรียกวันเกิด
ค่ะ
แถวที่สี่นี่เราเรียกว่ายามเกิดหรือเวลาเกิด
ยามเกิด
คนจีนเนี่ยนะครับเนื่องจากว่านาฬิกาที่เราใช้เนี่ยเราใช้ทั้งหมด24ชั่วโมงถูกไหมครับแต่ดวงจีนเนี่ยใช้แค่12ยาม
ค่ะ อืม
แสดงว่า1ยามของดวงจีนเท่ากับ2ชั่วโมงของสากล
ค่ะ ค่ะ
นะฉะนั้นดวงจีนจะมีทั้งหมด12ยาม
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนระบบใหม่ของดวงจีนก็คือ คนที่เกิดในช่วงเที่ยงคืนเนี่ยนะครับคนจีนสมัยก่อนเขาจะตัดกันที่5 ทุ่มก็ถือว่าเป็นวันใหม่แล้วแต่ในสมัยใหม่เนี่ยไม่ใช่แบบนั้น
ค่ะ คือเป็นยังไงคะอาจารย์
ในสมัยตัด5 ทุ่มก็คือปกติเนี่ยเรา24 น.ถึงจะเป็นวันใหม่ใช่ไหมครับแต่ว่าในดวงจีนเนี่ย23
ใช่
น.เป็นวันใหม่แล้ว
ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งเลยแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงระบบใหม่ก็คือวันที่ตัดคือเป็น24 น.เหมือนสากลครับแต่ว่าจะแบ่งแยกของเวลาแรกเที่ยงคืนออกเป็น2เวลา
ค่ะ ค่ะ
เป็นเวลาเช้ากับเวลากลางคืน
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าวันหนึ่งมี13ยาม
อืม
นะครับ
ก็ดูแบบว่ายุ่งยากเหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็ถามว่ายุ่งยากเปล่าคือถ้ามันทำบ่อยๆมันก็ไม่ยุ่งยากนะแต่สำหรับท่านผู้ชมแล้วเนี่ยไม่ต้องสนใจเรื่องพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ให้รู้ว่าที่มาที่ไปของดวงจีนมีลักษณะแบบนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีที่มาที่ไปมีเหตุผล
ค่ะ
ครับ
และคุณผู้ชมนะคะท่านไหนที่อยากจะดูดวงนะคะก็สามารถส่ง SMS ค่ะมาได้ที่เบอร์ 4221869 4221869 ค่ะแต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอะไรดีๆนะคะเกี่ยวกับการดูดวงมาฝากกันค่ะ
โอ้ยช่วงนี้แย่พี่ปู ฝนตกรถติดปวดหัวปวดท้องเป็นหนี้บัตรเครดิตชีวิตแย่จังเลยครับพี่ปู
เยอะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
ยังไงครับ
ถ้าไม่สบายป่วยเนี่ยนะก็ไปหาหมอแต่ถ้าหากว่าการเงินไม่พอก็ไปสถาบันการเงิน
ครับ อืม
ถ้ามีปัญหาคาใจคันใจและพี่พอช่วยได้พี่ก็จะแคะแกะเกางัดแงะมันออกมาโอเคไหม
โอเคเลยพี่
ทุกปัญหามีทางแก้
นะครับเปิดใจไขปัญหาครับ
ทาง Enjoy TV ความสุขทุกการรับชม
บ่าย 3จนถึง5 โมงเย็นครับเปิดใจไขปัญหาคิดไม่ออกบอกปูหมี
บอกปูหมี เอ้ย อ๋อ
ถูกแล้ว
และสำหรับช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในรายการดูดวงดูดีนะคะกับอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิมค่ะและช่วงนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของดวงจีนนะคะยังไม่หมดและคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะให้อาจารย์บัณฑิตเนี่ยดูดวงให้นะคะอย่าลืมส่ง SMS นะคะวันเดือนปีเกิดที่สำคัญนะคะอย่าลืมเวลาด้วยค่ะมาที่เบอร์ 4221869 4221869 ค่ะและตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาต่อกันนะคะเกี่ยวกับดวงจีนค่ะอาจารย์ค่ะที่เราค้างกันไว้ในช่วงที่แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างวิธีการดูดวงจีนเป็นตัวอย่างเป็น
ค่ะ
sample
ค่ะ
นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ภาษาจีนไม่ต้องกลัวครับนะผม translate เป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับดูสีเอา
ค่ะ
ดูสีก็พอละนะครับเราไปที่ตัว
ค่ะ
presentation ดูนะครับ ดูนะครับ ดูตามลูกศรผมก่อนนะครับวิชาดวงจีนนะครับ มันจะมีทั้งหมด5ธาตุนะครับลูกศรที่ชี้ไปแต่ละธาตุเนี่ยหมายถึงเป็นลูกศรที่ก่อเกิดซึ่งกันและกัน นะครับก่อเกิดซึ่งกันเช่นธาตุดินนะครับมันจะไปเสริมให้ธาตุทองแข็งแรง
ค่ะ อืม
ธาตุทองก็ไปเสริมให้ธาตุน้ำแข็งแรง
ค่ะ
ธาตุน้ำก็ไปเสริมให้ไม้แข็งแรงเช่นกัน นะง่ายๆเวลาคุณจะให้ไฟมันลุกโชติช่วงก็ต้องเติมอะไรครับ
ค่ะ ก็ต้องเติม
ไม
ไม้
้ ถูกไหมครับพอไม้เข้าไปนะพอไม้เสริมเข้าไปปุ๊บไฟก็ลุกโชติช่วง่
ใช่แล้ว ใช
นะฮะพอไฟเนี่ยมันมอดแล้วมันจะกลายเป็นอะไรครับ
ก็กลายเป็นดิน
เป็นขี้เถ้าเป็นดินใช่ไหมครับนี่ก็คือวัฏจักรของมัน
เอาไปขี้เถ้าเป็นดินใช่ ค่ะ
แสดงว่าถ้าคุณต้องการไม้เยอะๆคุณก็ต้องรดน้ำเยอะๆถูกไหมครับถ้าคุณต้องการไฟลุกโชติช่วงเยอะๆก็ต้องเติมไม้
ค่ะ ค่ะ
นี่คือวิธีการของดวงจีน
ค่ะ
อะไร ต้องการเยอะๆก็เติมเข้าไป
อืม
นะครับกลับกันสมมุติว่าคุณเป็นคนธาตุไฟ
ค่ะ
ที่แบบเยอะมากแล้วนะครับธาตุไฟที่เยอะมากแล้วปรากฏว่า คุณต้องระบายออกนะการระบายออกก็ได้สองวิธีก็คือคุณจะต้องเนี่ยถ่ายออกนะถ่ายออกก็คือระบายสลายเป็นดินไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเคสนี้ก็คือเอาไฟมาสลายเป็นดินหรือดินมันแข็งแรงเกินไปคุณต้องเอาทองมาสลาย
ค่ะ อืม
นะ
เหมือนเป็นการฆ่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ฆ่าเหมือนเป็นการฆ่ากัน
ค่ะ
เรียกอย่าเรียกว่าฆ่าเดี๋ยวเรียกว่าสลายจริงๆมันจะมีวงจรหนึ่งคือวงจรที่เป็นรูปดาวเห็นไหมครับที่เป็นเส้นประอยู่เนี่ยข้างในนะครับเคยได้ยินที่บอกว่าถ้าไฟ
ค่ะเป็นสลาย ค่ะ
เวลาพิฆาตเราต้องใช้น้ำ
ค่ะ
ให้น้ำก็คือน้ำดับไฟในขณะที่นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณจะพิฆาตทอง คุณต้องเอาไฟเนี่ยไปพิฆาต
ค่ะ
ทองก็คือเวลาคุณจะเอาทองขึ้นรูปพรรณเนี่ยคุณต้องทำให้มันเป็นของเหลวถูกไหมครับเป็นของเหลว
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราถึงจะขึ้นรูปพรรณได้ก็คือพิฆาตมันก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือบางครั้งเนี่ยน้ำคุณเยอะไปเขาก็ต้องเอาดินมากั้นน้ำดินมากั้นน้ำไม่ให้น้ำมัน
ค่ะ
ไหลมาท่วม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะหลักการของดวงจีนก็คือธรรมชาตินั่นเองนะฮะไม่
อืมค่ะ
ได้พิสดารไปมากกว่า
แต่อันนี้ก็คือเป็นหลักที่สำคัญที่เราจะต้องรู้ก่อนที่จะเรียนดวงจีนใช่ป่ะคะ
นี้ละ จะต้องรู้ก่อนในการที่จะดูดวงจีนนะครับทีนี้เรามาดูนะครับดวงจีนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยเคยได้ยินคำว่าดวงแข็งกับดวงอ่อนไหมครับ
ค่ะ เคยได้ยิน
บางคนชอบเชื่อว่าคนที่ดวงแข็งเนี่ยจะอายุยืน
ค่ะ
คนดวงอ่อนอายุสั้นเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ เคยได้ยินเคยได้ยินค่ะ
แต่จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่วิธีการ